안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเนี่ยจะมาชวนทุกคนเมาส์มอยกัน เพื่อรอแล้วก็ลุ้นกันนะครับว่าในวันพุธนี้ วันนี้นั่นเองนะครับ BABYMONSTER คนต่อไปจะถูกเปิดตัวมาแล้วหรือเปล่านะครับ จากที่เหล่าแฟนๆของเบมอนทุกคนนะครับได้มีการเก็งข้อสอบกันไว้แล้วว่าทาง YG นั้นน่าจะมีการปล่อยนะครับหรือว่าเปิดตัว member เนี่ยมาในทุกๆวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ย YG ก็ได้เปิดตัวมาแล้วสำหรับ สาม Live Performance นะครับจากสมาชิกของ BABYMONSTER นั่นเอง HARAM นะครับ AHYEON สองคนที่เป็นสาวเกาหลีแล้วก็สาวไทย มักเน่ของวงนะครับนั่นก็คือแคนนี่หรือว่า CHIQUITA นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยแฟนๆก็ต่างมาลุ้นกันแล้วว่า YG นั้นเขาจะเปิดตัว BABYMONSTER คนที่ สี่ กับ Live Performance ออกมาหรือเปล่านะครับและแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็น RUKA หรือเปล่านะครับสาวชาวญี่ปุ่นที่ยังไม่มีใครเนี่ยถูกเปิดตัวมาเลย คิดว่าน่าจะเป็น RUKA คนแรกไหมที่ทาง YG นั้นจะเปิดตัวมา เพราะว่าสาวไทยของเราเนี่ยมาแล้ว สาวเกาหลีก็มาแล้ว เหลือเพียงแค่สาวญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแฟนๆทุกคนเนี่ยคิดว่าจะเป็น RUKA กันปะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับทาง YG เนี่ยยังได้บอกออกมาด้วยว่า BABYMONSTER นั้นจะเป็นวง Girl Group ของ YG ที่จะเน้นทักษะแล้วก็ความสามารถทางด้านการร้องของ member แต่ละคนในวงเป็นเรื่องหลักเลยนะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด YG ได้กล่าวเอาไว้นะครับ ได้เคยพูดถึง BABYMONSTER เอาไว้ว่าจะเป็นวงที่เน้นทักษะทางด้านการร้องของ member ในวง ซึ่งจะมีความแตกต่างออกไปจาก Girl Group ของ YG โดยเฉพาะวงรุ่นพี่อย่าง Blackpink เองนะครับ ที่จะเป็นวงที่เน้นความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้องแรปเต้น performance นะครับ แต่ว่าสาวๆ BABYMONSTER นั้นเนี่ยจะเน้นทักษะทางด้านการร้องเป็นหลัก แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วจากที่เห็น Live Performance แล้วก็คลิปต่างๆมาเนี่ยไม่เป็นรองนะครับ all rounder กันทุกคน แถมทักษะทางด้านการร้องที่ YG เนี่ยได้บอกไว้จะเป็นการร้องแบบมูจะเป็นการร้องแบบ musical part นะครับ มีการประสานเสียง มีลายเสียงที่แตกต่างกันไปในหนึ่งหนึ่งเพลงนะครับ แบบนี้เนี่ยคือน่าติดตามมากๆเลย ถ้าหากว่า BABYMONSTER นั้นจะเน้นทักษะทางด้านการร้องจริงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจากที่เรานั้นเนี่ยได้เห็นกันไป CHIQUITA หรือว่าน้องแคนนี่นะครับที่หลายๆคนนั้นเก็งกันเอาไว้ว่าคลิป Live Performance หรือว่าคลิปเปิดตัวเนี่ยจะต้องเป็นการโชว์ทักษะการเต้นที่ดีแล้วก็เลิศของเด็กอายุ สิบสาม คนนี้แน่นอน แต่ว่าคลิปที่เราได้เห็นกันไปเนี่ยเป็นการโชว์ร้องนะครับ เป็น vocal ที่ทรงเสน่ห์มากๆเลย กับเสียงใสๆเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวน้อยของเรานะครับ คนอื่นๆเองก็ร้องเพลงดีมากๆ HARAM นั้นเนี่ยก็คือสุดยอดเสียง unique เป็นลักษณะเป็นเฉพาะตัวของตัวเอง อีกหนึ่งสาวนะครับ AHYEON เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ สาว musical ของเรา high note ได้แบบปังๆ ยิ้ม แล้วก็ทำท่าแบบว่าฉันสบายฉันชิลมากๆ เด็กอายุ สิบสาม เองเนี่ยก็ร้องโคตรจะดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เน้นทักษะทางด้านการร้องเนี่ยอันนี้ก็คือสมมงแน่นอนนะครับ แฟนๆทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คิดว่าวันนี้สี่ทุ่มไทยของเราจะได้เจอกับ BABYMONSTER คนต่อไปกับ Live Performance หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ รวมไปถึงการที่ YG เคยบอกเอาไว้ว่า BABYMONSTER นั้นจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ YG ที่จะเน้นทักษะในด้านการ Vocal เป็นหลักเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง